สวัสดีครับ ผมพาพี่น้องชมนะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากบริเวณศูนย์ราชการนะครับ นี่คือ โรงพยาบาลนะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ครับป้ายโรงพยาบาล สหัสขันธ์นะครับ บริเวณนี้เป็นศูนย์ราชการนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์นะครับ บริเวณศูนย์ราชการนะครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่นะครับ ยังมีต้นไม้ นะครับ ที่สูงใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นตอกซอยนะครับ ผมจะเลี้ยว พาพี่น้องไปชมนะครับ ศูนย์ราชการนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าชมบริเวณนี้ จะมีโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรอำเภอสหัสขันธ์นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชม สถานีตำรวจนะครับก่อนนะครับ ยังกว้างใหญ่นะครับ นี่ครับคือสถานีตำรวจนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าชม สถานีตำรวจภูธรอำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผมเลี้ยวเข้า สถานีนะครับ จะมองเห็นตึกนะครับตึกบัญชาการ สถานีตำรวจภูธรอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ตั้งอยู่ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227ออกไปอำเภอสมเด็จนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องกลับออกไปนะครับ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ก็เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่นะครับ เดิมอำเภอสหัสขันธ์จะตั้งอยู่ โน่นครับ อยู่ที่บ้านคำคา ตำบลศิลา อำเภอสหัสขันธ์ในปัจจุบันนะครับ เป็นตำบลโนนศิลา นะครับ เป็นบริเวณที่ตั้งอำเภอ ทีนี้พอมาสร้างเขื่อนนะครับ ในปีพ.ศ. 2506 นะครับ เกิดน้ำท่วมอำเภอสหัสขันธ์เดิม หรือเรียกว่าอำเภอโนน หรือบ้านคำคา หรือปัจจุบันคือตำบล ศิลานะครับ เดี๋ยวครับถึงศาลากลางนะครับ โอ้ไม่ใช่ศาลากลางนะครับ เป็นที่ว่าการอำเภอ นี่ครับ เป็นตึกที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์ นะครับ ปี 2506 นะครับ เกิด สร้างเขื่อนลำปาว ก็เกิดน้ำท่วมนะครับ เมื่อปี 2511 2512 นะครับ น้ำท่วมก็เลย ย้ายจากอำเภอเดิมนะครับ มาตั้งอยู่ที่บริเวณ โคกภูสิงห์คือบริเวณ อำเภอสหัสขันธ์ในปัจจุบันนะครับ นี่ครับเป็น ศูนย์ราชการนะครับด้านซ้ายมือ นี่ครับเป็นที่ว่าการอำเภอครับด้านซ้ายมือนี่ครับป้ายที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์ ถนนที่ผมวิ่งนี่เป็นถนนที่มาจากอำเภอสมเด็จอำเภอคำม่วงนะครับเรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227นะครับ อันนี้เป็นไปรษณีย์นะครับ มองไปข้างหน้าจะเห็นเป็นภูสิงห์นะครับก็จะเห็น องค์พระพรหมภูมิปโลนะครับที่ตั้งอยู่บนภูสิงห์นะครับ บริเวณวัดพุทธาวาสนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227นะครับ ก็จะเห็นอันนี้เป็น เทศบาลนะครับเทศบาล โนนบุรีนะครับ อำเภอสหัสขันธ์ นะครับแล้วก็จะเป็นสนามกีฬานะครับต่อมา นี่ครับสนามกีฬาเทศบาล เป็นโรงพยาบาลครับป้ายที่เข้าเป็นโรงพยาบาลก่อน นะครับ แล้วก็จะมาเป็น นี่ครับบริเวณสนามกีฬานะครับนี่สนามกีฬา นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอำเภอสหัสขันธ์นะครับลงไปเป็นตลาดสดโอ้ด้านขวามือครับ ไอ้ด้านซ้ายมือเป็น ตลาดโต้รุ่ง เป็นคิวรถเก่านะครับของอำเภอสหัสขันธ์ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือจะเป็นบิ๊กซีเป็นโลตัสนะครับเป็นย่านเศรษฐกิจเลยครับด้านขวามือนะครับ แต่ผมยังไม่พาพี่น้องชมนะครับ จะพาวิ่งไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227อันนี้จะเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประมาณ36กิโลนะครับจากอำเภอสหัสขันธ์ นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227จะเริ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วิ่งออกมาอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ไปอำเภอ คำม่วง อำเภอสามชัยอำเภอวังสามหมออำเภอวาริชภูมิ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอพังโคนนะครับ ประมาณ 162 กิโลเมตรนะครับถนนเส้นนี้ มาเจอไฟแดงนะครับ มาเจอไฟแดง ด้านซ้ายมือเป็นปั๊มปตท.อันนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์3056นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นถนนเส้นที่ตัดกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227นะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์3056นะครับ เดี๋ยวไฟเขียวครับผมจะพาพี่น้อง เห็นปั๊มปตท.นะครับ อยู่ด้านขวามือ นี่ครับก็เป็นอำเภอสหัสขันธ์ช่วงที่จะออกจากตัวอำเภอไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ เดิมเรียกว่าบ้านพันลำ นะครับโน่นนะครับในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ ประมาณปีพ.ศ. 2410 นะครับ อำเภอสหัสขันธ์เป็นอำเภอที่เก่าแก่นะครับ ตั้ง บ้านพันลำนะครับ ตั้งเป็นอำเภอสหัสขันธ์เมื่อปี 2464 นะครับยกฐานะเป็นอำเภอสหัสขันธ์ ครับก็ถือว่าเป็นอำเภอที่เก่าแก่นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องวิ่งเข้ามาตรงนี้ นะครับจะพาไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ หรือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ เข้าไปตรงนี้ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับ พี่น้องมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์ก็มาได้นะครับ มาได้ จากวันอาทิตย์ถึงวันอังคารนะครับวันจันทร์จะปิดนะครับ วันจันทร์นี้จะปิด นะครับจะเปิดวันอาทิตย์ ถึงวันอังคารนะครับวันจันทร์จะปิด อันนี้เรียกว่าถนนทางหลวงชนบทหมายเลข3057นะครับที่เข้ามาตรงนี้ จะมองเห็นประตูวัดสักกวันนะครับ อยู่ข้างหน้า นะครับแต่ผมจะเลี้ยวตรงนี้นะครับนั่นเป็นประตูวัดสักกวัน นะครับเป็นวัด ที่ตั้งอยู่ เชิงเขาภูกุ้มข้าวนะครับ ภูกุ้มข้าวเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว นะครับตรงบริเวณภูกุ้มข้าว นะครับจะขุด พบ กระดูกไดโนเสาร์หรือฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับ นี่ครับประตูทางเข้าวัด วัดสักกวันนะครับ วัดสักกวัน วัดที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภูกุ้มข้าวนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ค้นพบกระดูกไดโนเสาร์นะครับ เยอะแยะนะครับ ก็เลยมาตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธร นะครับ หรือศูนย์วิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ เป็น สถานหลุมขุดก็มีนะครับ สถานที่แสดงก็มี เพราะฉะนั้นพี่น้องมา เที่ยวได้นะครับ วันอาทิตย์ ถึงวันอังคารนะครับ ส่วนวันจันทร์จะปิดนะครับ วันจันทร์จะปิด นี่ครับ มาประมาณสัก ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก 2 กิโลออกจากอำเภอสหัสขันธ์มานะครับ วันนี้ผมมานะครับ ก็เป็นช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ ก็ จะปิดแล้วนะครับ ประมาณ 5 โมงแลง ใกล้ๆ 5 โมงจะปิดนะครับ มีเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกนะครับ นี่ครับ ประตูเข้านะครับ ประตูเข้า พิพิธภัณฑ์สิรินธร หรือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ นี่เป็นอาคารแสดงนะครับ อาคารแสดง ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ พี่น้องเข้าไป นะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นหลุมขุดนะครับ ตรงขึ้นไปภูเขานะครับ เป็นทาง นะครับ อันนี้คือบริเวณลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ รถ ท่องเที่ยวใหญ่ๆนะครับ รถเมล์2ชั้น รถ สามารถเข้ามาจอดได้ครับข้างใน นะครับ มัน ค่ำแล้วครับ ผู้คนก็กำลังทยอยกลับ ผมก็เข้ามาก็จะไม่ได้เข้าดูนะครับ เพราะว่าปิดแล้วนะครับ ใกล้จะปิดแล้ว นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวกลับรถนะครับ ออกไปนะครับ นักท่องเที่ยวก็เหลือไม่กี่คณะนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันดับ ต้นๆนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ คือ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ มาศึกษานักเรียนนักศึกษานะครับ มาศึกษาได้นะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งโบราณ ฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ขุดค้นพบ 150 ล้านปีนะครับ ก็ถือว่าสมัยยุคไดโนเสาร์นะครับ นี่ครับอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ครับด้านขวามือเป็น อาคารนะครับ เข้าชมนะครับ แสดงสัตว์โลกล้านปีโลกล้านปีโอ้หลายอย่างนะครับผมเคยเข้าไปชม น่ามา ศึกษานะครับน่ามาเที่ยวชม เดี๋ยวผมจะกลับ จากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับจะกลับเข้าอำเภอสหัสขันธ์ เหมือนเดิมนะครับ ตามถนนทางหลวงชนบท กาฬสินธุ์หมายเลข3057ครับ นี่ครับผมกลับเข้าอำเภอสหัสขันธ์อีกครั้งหนึ่ง ย้อนคืนนะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นอำเภอ ที่มี ความเก่าแก่มากนะครับ โน่นครับแต่สมัยรัชกาลที่4นะครับ อำเภอสหัสขันธ์ก็แบ่งออกเป็น8ตำบลนะครับ85หมู่บ้าน นะครับก็1ตำบลภูสิงห์นะครับตำบลภูสิงห์มีอยู่9หมู่บ้าน2ตำบลสหัสขันธ์นะครับมี13หมู่บ้าน3ตำบลนามะเขือนะครับมีอยู่12หมู่บ้าน4ตำบลโนนศิลา ตำบลโนนศิลาเนี่ยเป็นอำเภอสหัสขันธ์เก่านะครับที่น้ำท่วมนะครับ ไปดูซากได้จะเห็นโบสถ์เก่าๆอยู่ที่นั่นนะครับ บริเวณบ้านคำคาตำบลโนนศิลา ประกอบด้วย13หมู่บ้านนะครับ5ตำบลนิคมนะครับ ประกอบด้วย7หมู่บ้าน6ตำบลโนนแหลมทอง ประกอบด้วย12หมู่บ้าน นะครับ7ตำบลโนนบุรีประกอบด้วย11หมู่บ้าน8ตำบลโนนน้ำเที่ยงนะครับประกอบด้วย8หมู่บ้าน นะครับนี่คือเขตการปกครองของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ8ตำบล85หมู่บ้าน เดี๋ยวผมพาพี่น้องกลับออกไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับ อำเภอสหัสขันธ์มีคำขวัญดังต่อไปนี้นะครับ สหัสขันธ์รื่นรม พระพรหม ภูสิงห์ สวยยิ่งเขื่อนลำปาว ภูค่าวพระนอน พักผ่อนแหลมโนนวิเศษอาณาเขตไดโนเสาร์ ภูกุ้มข้าวสัตว์โลกล้านปี นะครับนี่คือคำขวัญของอำเภอสหัสขันธ์นะครับจะสื่อ ถึงสถานที่สำคัญและธรรมชาติอันโดดเด่นนะครับ เดี๋ยวผมกลับเข้ามาถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227นะครับที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับผมจะตรงเข้าไปอำเภอสหัสขันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ แหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอสหัสขันธ์นี่น่าเที่ยวด้วยนะครับ นี่ผมกลับเข้ามานะครับ ก็จะกลับเข้ามาถนนเส้นนี้ก็จะมาปั๊มปตท.มาสี่แยกไฟแดงที่เดิมนะครับ นี่ครับ จะกลับเข้าตัวอำเภอก็จะมองเห็นภูสิงห์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับของอำเภอสหัสขันธ์ก็มีหนึ่งนะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธร ที่ผมพาพี่น้องไปชมเมื่อกี้นี่ครับ หรือศูนย์วิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ เป็นแหล่งค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ นะครับ ติดไฟแดง ถนนตรงนี้นะครับเป็นถนน 227 ตัดกับถนนทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ 3056 นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าถนน ทางหลวงชนบทกสกาฬสินธุ์ 3056 ตรงไปก็เป็นถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 227 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจแหละครับ ย่านเศรษฐกิจของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ด้านซ้ายมือ เป็นบริเวณที่มีความเจริญนะครับ ก็ถือว่าเศรษฐกิจ จะมีห้างบิ๊กซีนะครับ มีห้างบิ๊กซี มีห้างโลตัส มีเซเว่นนะฮะ บริเวณนี้นี่ครับ บิ๊กซี นะครับ โลตัส เซเว่นนะครับนี่เซเว่น อีเลฟเว่นอันนี้โลตัสครับสุดท้าย ผมจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับเลี้ยวตรงนี้ เรียกว่าถนนสุขาภิบาล 2นะครับ เข้าบริเวณตรงนี้ ถนนสุขาภิบาล 2 ก็มีความเจริญด้านเศรษฐกิจนะครับอันนี้จะเป็นตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยอยู่ซ้ายมือเป็นตึกนะครับ โอ้ย้ายแล้วครับย้ายแล้วไม่เห็นนะครับ ขวามือจะเป็นตลาดสดนะครับนี่ครับนี่ตู้มาอยู่นี่ครับมาอยู่ร้านนี่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับที่กดเงิน สองข้างทาง ขวานี่จะเป็นตลาดสดนะครับเป็นบริเวณกว้างเลยครับตลาดนัดก็อยู่นี่ตลาดสดก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผม จะพาพี่น้องเข้าชมตลาดสดของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือถนนสุขาภิบาล 2นะครับ ถนนที่เข้ามาตลาดทางด้านทิศตะวันตก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลี้ยวเข้าชมตลาดนะครับ ถ้าตรงไปจะไปสะพานเทพสุดานะครับ ไปเขื่อนลำปาว นี่ผมจะพาเข้าไปชมตลาดนะครับ บริเวณกว้างเลยครับ ลานจอดรถ นะครับ เทคอนกรีตอย่างดีนะครับ นี่ก็ถือว่าสะดวกสบายในการจอดรถ อันนั้นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ครับขาวๆที่มี ผู้เฝ้าอยู่นั้น5 บาทครับ ห้องน้ำนี่ ครั้งละ5 บาทนี่ครับ เป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสด เทศบาลโนนบุรี นะครับ หรือตลาดสด อำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับตลาด ประเภทปลาเขื่อนลำปาวมากเลยครับ เยอะแยะเลยนะครับ ปลาส้มก็มีปลานิลปลาทุกขนาดปลาครับอยู่ในนี่แหละ นะครับ เพราะว่าอยู่ติดเขื่อนลำปาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องออกไปนะครับ ออกไปอีก เดี๋ยวจะพาขึ้นเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนสุขาภิบาล2อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปทางเขื่อนลำปาว แต่จะนะครับ ไปทางเขื่อนลำปาว นี่ครับถนนสุขาภิบาล2นะครับ เรียกว่าถนนสุขาภิบาล2นี่ครับ ลงไปถนนเส้นนี้จากนี้ไปจะเป็นบ้านห่างๆนะครับ จะเป็นบ้านของพี่น้องนะครับ ชาวอำเภอสหัสขันธ์แต่ไม่มีตึกนะครับ จะเป็นบ้านไม้เป็นบ้านห่างๆนะลักษณะนี้เลยครับ เพราะว่าพื้นที่ของอำเภอสหัสขันธ์นี่จะกว้างใหญ่มากนะครับ พื้นที่ยังกว้างยังว่างนะครับยังว่าง แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ แหล่งที่1คือพิพิธภัณฑ์สิรินธร หรือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ อันที่2คือสะพานเทพสุดานะครับ เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาว นะครับ จากอำเภอสหัสขันธ์ไปอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ยาวถึง2 กิโลเมตร 40 เมตร ก็เป็น สะพานที่ สวยงามนะครับ ข้ามเขื่อนลำปาว 3ก็วัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับ จะมีพระพุทธไสยาสน์ที่แกะสลักจากหินบนภูเขา นะครับ แล้วก็มีเจดีย์ นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านนาศรีนวลนะครับ ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ ออกจากอำเภอสหัสขันธ์ไปไม่ไกลนะครับ ไปทางอำเภอสมเด็จ 4 วัดพุทธาวาสภูสิงห์นะครับ จะตั้งอยู่บนภูสิงห์นะครับ แล้วก็จะมีพระพรหมภูมิปโลนะครับ ที่ สูงใหญ่เลยครับมองไกลๆก็เห็นนะครับ อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับของอำเภอสหัสขันธ์ ก็น่ามาเที่ยวครับที่เที่ยวเยอะแยะเดี๋ยวผมเข้ามาถนน เป็นซอยนะครับ เป็นซอยเป็นลักษณะของบ้านนะครับ บ้านห่างๆนะครับบ้านห่างๆเดี๋ยวผมจะพากลับเข้าไป ที่ ถนนสุข ตลาดสดนะครับตลาดสด อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ก็กลับมาตลาดนะครับที่เห็นคือ ถนนสุขาภิบาล2ครับนี่ที่มอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับผมก็พาพี่น้องเข้าไปตลาดสด แต่ตอนนี้ผมจะพาข้ามถนนสุขาภิบาล2นะครับเดี๋ยวรอรถว่างนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าถนนสุขาภิบาล2ก่อนครับ กลับเข้าไป ตรงไปจะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227จากกาฬสินธุ์นะครับมา แต่ผมจะเลี้ยวเข้าซอยนี้ครับ นะครับเข้าซอยตรงนี้ นี่ครับเป็นบ้านเป็นตึก ไม้ต่ำๆอันนี้เป็น อำเภอสหัสขันธ์ที่ย้ายมาจากอำเภอโนนใหม่มาตั้งนะครับจะเป็นบ้านลักษณะนี้เลยครับบ้านชั้นเดียว นะครับ มีตึกขวามือนี่ครับยังเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านลักษณะ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้สุดถนนสุขาภิบาล1นะครับที่รถแดงๆวิ่งนี่เรียกว่าถนนสุขาภิบาล1นะครับขึ้นไปถนน227เดี๋ยวผมพาเข้าซอยนี้ ซอยนี้จะเป็นเรียกว่าถนนคนเดินนะครับ ของอำเภอสหัสขันธ์นะครับมี ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าเป็นวันไหนนะครับแต่เป็นถนนคนเดินครับ เป็นวันศุกร์หรือวันพฤหัส ผมไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับที่มี สีสันนี่นะครับนี่ถนนคนเดินนะครับนี่ ครับถนนคนเดินถนน นี่ครับบริเวณนี้เลยฮะ ตอน จะมีร้านค้าเต็มนะครับเป็นถนนคนเดิน ของอำเภอสหัสขันธ์ แต่ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่ามีวันอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปยังถนน เรียกว่า ทางหลวงชนบท 3046 นะครับ 4036 นะครับ โอ้โทษนะครับ ถนนทางหลวงชนบท 4036 นะครับ หรือถนนหลักเมืองนะครับ ถนนหลักเมือง ด้านขวามือจะเป็น วัดสักกวันนะครับ ซึ่งเป็นวัดอยู่บนเขานะครับ สามารถที่จะขับรถขึ้นได้ อ้อมเขาขึ้นได้ หรือพี่น้องจะเดิน ขึ้นก็ได้นะครับ บันได 625 ขั้นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบันไดให้ชม นี่ครับ ขึ้นไปวัดพุทธาวาสนะครับ บันได 625 ขั้นครับ เดินขึ้นนิด เหงื่อออกเลยครับนี่ <laughs> นะครับ วัดพุทธาวาสนะครับ หรือพุทธสถานภูสิงห์นะครับ อยู่ด้านบนจะมีพระองค์ใหญ่เลยครับ เรียกว่า พระพรหมภูมิปโลนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งทำบุญนะครับ ของพี่น้อง ที่มาเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ ถนนที่ผมวิ่งเรียกว่าถนนหลักเมือง หรือถนนทางหลวงชนบท หมายเลข 4036 เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เข้าซอยตรงนี้เพื่อ กลับอ้อมไปตลาดนะครับ เพราะว่า บ้านนี้จะเป็นบ้านห่างๆนะครับ บ้านห่างๆ เพราะว่าเป็นบริเวณกว้างเลยครับอำเภอสหัสขันธ์นี่ครับ บ้านห่างๆพูดง่ายๆเป็นหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่ตัว ที่มีความเจริญ มีตึกมีนั่น นะครับ นี่ครับเป็นยังมีป่าไม้ มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ เป็นบ้านห่างๆครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องกลับเข้าไปตลาดสดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับจะกลับเข้าไปตลาดสดนะครับ คำขวัญอำเภอสหัสขันธ์นะครับสหัสขันธ์รื่นรม พระพรหมภูสิงห์ สวยยิ่งเขื่อนลำปาว ภูค่าวพระนอนพักผ่อนแหลมโนนวิเศษ อาณาเขตไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวสัตว์โลกล้านปีนี่ครับคำขวัญ ผมพาพี่น้องกลับเข้ามายังตลาดนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นตลาดสด ตลาดสดเทศบาลโนนบุรีนะครับนี่ครับ ตอนที่ผมเลี้ยวเข้าไปครั้งแรก อันนี้ก็ด้านเจริญเลยครับ ด้านเศรษฐกิจของอำเภอสหัสขันธ์ครับ อันนี้เรียกว่าถนนสุขาภิบาล2นะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปขึ้นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข227นะครับ ที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นไปโน่นแหละครับอำเภอพังโคนสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนคร มาตรงนี้นะครับก็จะกลับเข้าสู่ถนนนะครับ ผมก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ